เครื่องอัดเม็ดไชโยรุ่นซุปเปอร์โกลด์หรูหราทนทานเสริมโชคลาภมาพร้อมสี่ลูกกลิ้งอัดแน่นทุกเม็ดงานลื่นไหลไม่มีสะดุด นี่คือเครื่องอัดเม็ดไชโยรุ่นซุปเปอร์โกลด์สี่ลูกกลิ้งสแตนเลสทองเกรดสามร้อยสี่ เปิดประสบการณ์ใหม่กับเครื่องอัดเม็ดระดับพรีเมียม เครื่องอัดเม็ดไชโยรุ่นซุปเปอร์โกลด์ไซเก้าสี่ศูนย์ที่มาพร้อมสแตนเลสทองเกรดสามร้อยสี่ แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมเพิ่มความหรูหราและเสริมโชคลาภด้วยสีแดงทองสุดปัง คุณสมบัติเด่นมีดังต่อไปนี้ มอเตอร์ทรงพลัง ห้าจุดห้า แรงม้ากำลังไฟ สี่ กิโลวัตต์ใช้งานง่าย ด้วยไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ระบบลูกกลิ้ง สี่ ลูก อัดเม็ดได้เร็วขึ้นเม็ดแน่นไร้ติดขัดพร้อมเลือกขนาดรูรังผึ้งได้ถึง หก ขนาด สองจุดห้า ถึง แปด มิลลิเมตร กระบะปากทางออกและครอบสายพาน ผลิตจากสแตนเลสทองเกรด สามร้อยสี่ ให้ความทนทานและความหรูหราในทุกมุม ปรับเม็ดสั้น ยาวได้ตามต้องการ พร้อมจอแสดงสถานะไฟแบบดิจิตอลและเบรกเกอร์ตัดไฟ หกสิบสาม แอมป์เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ล้อเลื่อนอิสระสี่ล้อ พร้อมเบรกเคลื่อนย้ายสะดวกใช้งานง่ายในทุกพื้นที่ ระบบส่งกำลังข้อเหวี่ยงแบบเกลียววงเวียน เพิ่มแรงบิดสูงอัดเม็ดได้แน่นไม่ติดขัด เหมาะสำหรับ อัดเม็ดอาหารสัตว์เลี้ยง อัดปุ๋ยเม็ดเพื่อการเกษตร เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเพื่อการจำหน่าย จองวันนี้รับฟรี แผ่นรังผึ้งหนึ่งแผ่น เสื้อยืดแขนยาวหนึ่งตัว ชุดเครื่องมือหนึ่งชุด ปลั๊กไฟพ่วงหนึ่งชุด อย่ารอช้า เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของคุณด้วย เครื่องอัดเม็ดไชโยรุ่นซุปเปอร์โก ซี วาย เก้าสี่ศูนย์ ที่สุดแห่งความคุ้มค่าพร้อมเสริมโชคลาภและความหรูหราให้ธุรกิจของคุณ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบไว้ที่แคปชั่นแล้ว